สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับป้า kwang สาวโคราชในสวีเดนนะคะ วันนี้ป้า kwang พาเข้าสวนค่ะทุกคน ป้า kwang จะพาทุกคนมาเก็บหอมนะคะ แล้วก็มีวิธีการดองมาแบ่งปันกันด้วยนะคะ หอมของป้า kwang ตอนนี้ก็คือเขาจะมีอายุ 45 วันพอดีแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ ดูต้นของเขาจะใหญ่นะคะ หอมถ้าเกิดว่าเราจะเก็บผลผลิตได้ก็คือ 45 วันขึ้นไปนะคะเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้หอมของป้า kwang ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะคะ ต้นใหญ่มากนะคะ ต้นใหญ่ต้นอวบ เป็นหอมที่ได้พันธุ์มาจากสวีเดนนะคะเพื่อนๆ จะหอมแบ่งนะคะป้า kwang หาไม่ได้เนาะหอมแบ่งไทยนะคะดีที่สุดนะคะ แต่ก็มันก็ใช้ได้นะคะ หอมของสวีเดนก็โอเคค่ะนะคะ ก็คือ 45 วันแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาทำการเก็บกัน แล้วเดี๋ยวเราเอาไปทำหอมดองกันนะคะ หมดนี่ก็ถือว่าได้ทานคนเดียวได้สบายๆนะคะ ได้หลายมื้ออยู่เหมือนกันเนาะไปค่ะ เก็บหอมกันค่ะ
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love, my summer love. Been
พอเราล้างหอมสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็มาทำการหั่นเขาสักครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าหอมเนี่ยต้นมันยาวไปเนาะเวลาที่เราดองเรียบร้อยแล้วเนี่ยเวลากินเวลารับประทานมันก็จะยาวจะติดกันเนาะพันกันเนาะค่ะเนาะมันก็จะกินลำบากนิดนึงเราก็มาตัดครึ่งนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะตัดไม่ตัดนะคะเนาะแต่ป้า kwang อ่ะตัดครึ่งนะคะ ตัดครึ่งแบบนี้เลยแบบนี้เลยค่ะ นะเพราะว่าต้นมันอวบมากนะคะ ต้นมันยาวมาก เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทำการ โรยเกลือค่ะ ก็คือเราจะมาดองในอ่างก็ได้นะคะเพื่อนๆหรือไม่เราก็จะมาดองในกะละมังก็ได้นะ แต่ถ้าลองทำในอ่างแบบนี้นะคะ เราก็ล้างอ่างให้สะอาดก่อนเนาะแล้วค่อยทำการดองนะคะอ่ะ เราก็ใส่เกลือลงไปนะคะ พอประมาณเนาะเสร็จแล้วเราก็มาขยำนะคะ ขยำจนกว่าน้ำเมือกของหอมนะคะ มันจะเป็นน้ำเมือกลื่นๆนะคะเพื่อนๆเราก็ขยำให้น้ำเมือกมันออกแล้วเราค่อยล้างออกนะคะ เขาจะมีน้ำเมือกแล้วเพราะว่า มันจะเป็นแบบ สีเขียวๆนะคะ แล้วก็เป็นยางลื่นๆนะคะ ถ้าการดองหอมเนาะ เนี่ยนะคะ ก็จะมีแบบ ฟองๆน้ำเขียวๆแบบนี้นะคะ เราก็ขยำ หอมเนี่ยมันจะแสบตานะคะเพื่อนๆ <laughs> ต่อไปมันไม่ยากเลยค่ะสำหรับการขยำหอมนะ แป๊บเดียวแค่นั้นเองนะคะต่อไปเราก็มาล้างออกนะคะเพื่อนๆเนาะ ล้างออกให้หมดเลยค่ะ ล้างแล้วก็คั้นบีบเขาออกให้หมดเลย แบบนี้นะคะ ดองหอมเนี่ยไม่ยากเลยค่ะ ง่ายสุดๆ พอล้างเสร็จแล้วเราก็มาคั้น ให้เขาสะเด็ดน้ำเนาะ แล้วเราก็ใส่กะละมังไว้นะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการดองนะคะ วิธีการดองใส่เกลือครั้งนี้จะเป็นการดองแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะไม่ใส่เยอะนะคะ เกลือ ถ้าใส่เยอะเกินไปเขาก็จะ เค็มนะคะ เค็มมากนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราใส่เกลือน้อยมันก็จะไม่เปรี้ยวนะคะเพื่อนๆจ๋า เราต้องใส่พอประมาณเนาะค่ะเนาะ หรือบางคนอาจจะใส่ ผงชูรสไปด้วยก็ได้นะคะ ใส่ผงปรุงรสเนาะ แล้วแต่นะคะ แต่ป้ากวางนี่ไม่ได้ใส่ ป้ากวางจะใส่แค่เกลือนะคะ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่ในขวดโหล ขวดโหลที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าจะให้ขวดโหลแบบสะอาดจริงๆ ฆ่าแบคทีเรียเราก็ต้องเอามาลวกน้ำร้อนนะคะ อันนี้คือป้ากวางลวกไว้นานแล้ว แล้วก็สะอาดเรียบร้อย เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ภาชนะจะต้องเป็นภาชนะที่มีฝาปิดด้วยนะคะ ปิดให้มิดชิด เวลาที่เราดองเราก็เก็บไว้ที่บ้านอุณหภูมิปกตินะคะเพื่อนๆ ยิ่งอากาศร้อนเท่าไหร่ หอมดองของเราเนี่ยจะเปรี้ยวไวนะคะ ประมาณ 2-3 วันก็เปรี้ยวนะคะ ได้สองกระปุกนะคะ ทานคนเดียวก็ได้นานเหมือนกันนะคะเนี่ย อัดลงไปเลย นะคะ 2กระปุก เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ น้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวน้ำแรกนะคะเพื่อนๆ จะเป็นตรงนี้จะเป็นน้ำซาวข้าวเจ้านะคะ แต่ว่าเราจะใช้น้ำซาวข้าวเหนียวหรือว่าซาวข้าวเจ้าก็ได้นะคะ ขอให้เป็นน้ำแรกเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ให้ท่วม ปิดฝาให้แน่น แล้วเดี๋ยว 3 วันเรามาดูกันนะคะเพื่อนๆ ว่าเขาจะน่ากินขนาดไหนนะคะ นี่จ้าทุกคนมา เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ ว่าเขาจะเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยขนาดไหนเนาะค่ะเนาะ กรอบ เปรี้ยวกำลังดีเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า อร่อยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะน็อกความเปรี้ยวของเขานะคะเพื่อนๆ ถ้าจะไม่ให้เขาเปรี้ยวมากกว่านี้เนาะ เราก็ไปแช่ตู้เย็นนะจ๊ะ แช่ตู้เย็นไว้เลย แล้วก็เวลาเราจะกินเราก็เอาออกมานะคะเนาะ เขาก็จะน็อกความเปรี้ยวอยู่เลยจ้ะ จะไม่เปรี้ยวมากกว่าเก่านะ สำหรับคลิปนี้ป้ากวางก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากถูกใจคลิปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้ากวางด้วยนะคะสำหรับวันนี้โชคดีและสวัสดีจ้า